เมื่อระดับสายตาพ้นขึ้นแล้ว
สวยค่ะเน่
เป็นไงบ้าง อันนี้
เหนื่อย
อันนี้เหนื่อย
เหนื่อยมาก เหนื่อยฝ่าไพ่ก่อนก่อนเลย
ฮะ สวัสดีครับผมท็อปคนผจญภัยครับพ้อกันอีกแล้วครับ ในทริป ลาดตระเวน แผนการเดินหนึ่งคืนสองมื้อแล้วครับ มื้อนี้อยู่ในป่าอย่างเดียวครับมื้อนี้บ่แม่นแนวเขตครับ เดี๋ยวจังไดก็นะครับทีมงานเราคือเก่า
เข้าป่ามาเนี่ย
<laughs> เอาจังไดติดตามน้องกันไปเรื่อยๆครับสำหรับคนที่รับชมอยู่อะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นำเด้อครับไปเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับมื้อนี้ พาเที่ยวชมธรรมชาติ
มาร์กเนี่ย
ครับอันนี้ก็ห้อยหมูนะครับ แล้วก็สำรวจความอุดมสมบูรณ์ของป่าไปครับ ชีวภาพของป่า
รอยใหญ่มาก
<laughs> ไป ตามกันเรื่อยๆครับ ครับอากาศไม่นี่ก็ได้เรื่องเลยครับนี่เดี๋ยว ถ้ามีแห้งกันครับไปเรื่อยๆครับค่อยๆไป อากาศร้อนเนื้อเก่ามื้อนี้ ครับออกเดินทางต่อเหมือนกันเรื่อยๆ <laughs> อากาศสุดยอดพี่น้องดันเนินนี่เขา ครับหลังจากงาน ที่มานาน พักกันหน่อยครับเดี๋ยวจะได้ดันเนินนี่ครับเนินทางไหนครับนั่น ครับพื้นที่เขาเขา จะเป็นพื้นที่ชั้นนะครับเทือกเขาสาบาบเขา ครับจะเป็นนังเสียครับว่ามันพื้นที่ราบ เอาพักเขามีแห้งกันน้อยครับแล้วค่อย ออกเดินทางต่อ สุดยอดเลยครับดันเนินเขา โอ้ ดันได้ดีครับ เมื่อระดับสายตาคนขึ้นรถ
สวยคะแนน
โอ้โห ไป เรื่อยๆครับฮึบ เป็นไงบ้างครับ
ตาย
ตายอย่างเดียว เป็นไงบ้างคุณบาคิน สภาพแต่ละคนเลยครับ
สบายสบายตามสไตล์คนผจญภัยครับ
แค่ว่าสบายเถอะ เดี๋ยวสามีแห้งกันหน่อยครับท่านในสุดจะพูน มันครับพี่น้อง ท่านเห็นไปอีก เลี้ยงแล้วแต่ละคน
ถึงแล้ว เดินไปได้ร้อยเมตร
ครับไปออกเดินทางต่อเฮา ไปดันนี้ครับพี่น้อง คุณละ เห็นเนิน เที่ยวเรื่องมากครับ ไงบ้าง
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ยิ้ม ยิ้มแบบ ยิ้มแบบแห้งๆ ไปต่อครับอีกไกล พักอีกรอบครับ ดันทั้งหมด ทรมานเจ้าของครับเดี๋ยว พักอีกรอบกัน ครับ จากที่เหนื่อยมาเครื่องมือนี่แหละครับบรรยากาศเดิมๆ
โอ้ย มาไหนวะ
กินเขา
ยังมีอีก
ไม่มีสิกินเขายังไม่ขาดก็ไหนคุณไปกิน
เฮ้ย มาได้ไงวะน่ะฝนก็ไม่ตก
แต่นายครับครับ สัตว์ประหลาดแห่งพงไพร ครับ มาครับเจ้าไหนมากินข้าวน้ำกันครับขออนุญาตกินข้าวกันเด้อคน ครับกับเขา กินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกเดินทางต่อครับเอา ภารกิจต่อเฮาลาดตระเวนต่อครับไป
นมวัวเด้อ
น้องวัวอย่างไม่อยู่ต่ำแท้ <laughs> วัวตัวเล็ก
นมวัวบามัน
<laughs> ดอกเงี้ยครับถ้าผู้ใดหูก็คอมเมนต์ให้เด้อ นี่ครับ นี่เป็นมือที่ทรหดมากครับ เฮ้ยเนินดันเนินอย่างเดียว
เหนื่อย
ครับ ที่เขายางมานี่ก็ ขอนบ่ายสามถึงบ่ายสี่นะครับ เฮ้ย คือยางหาแรงน้ำครับไปที่นี่ แรงน้ำมอง ดักซุ่ม กลางเปกลางไฟชีดครับมองพัก ขา ข้างแหลมครับ เฮ้ย เมื่อยพี่น้อง บอกบ่ออกเสียงละ ไป มาทำกันเรื่อยๆนะครับจะเพิ่งเบื่อเด้อ ครับ อย่างมาสักพักก็ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ ผมเห็นมาบุในกล่อง นะครับแรงน้ำ ทั้งไหล โอ้ ดีใจครับไปที่นี่พอแรงน้ำแล้ว นะครับ เมื่อท่านได้พักนะครับย่างไป หาหัวน้ำดีกว่าพะนะ ไปฟังน้ำกันเรื่อยๆครับ เป็นไงบ้างครับ ดีไหมวันนี้
ดูสภาพ
<laughs> เพิ่งสบายแต่ละคนแล้วครับเขาน้ำล้วนเลย พักนี่ใช่ไหมพี่
เจ็บเลย
สภาพแต่ละคนเป็นไงบ้าง
มีแผลด้วย
เป็นไงบ้าง วันนี้
วันนี้เหนื่อย
วันนี้เหนื่อย
วันนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยฝ่าไฟกันก่อนเลย
ฮะ ลาครับวันนี้เบิดสภาพเลยแต่ละคน เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นมองตั้งแคมป์เขานะครับโอ้ยเดี๋ยว ลาอยู่
เห็บก็เยอะ
ศูนย์รวม ไปสิพายเบิ้งเห็บพี่น้อง เห็บกะหลายโอ้ย เราจะกำจัดเห็บเห็บซ้ายหน่อยพี่น้อง เห็นไหมเต็มขานะ
ดูดูส้มๆ ตรงเนี้ย เห็นปะเห็นปะ
เห็นครับ นี่ครับโอ้ยมือบนิ่ง เบื้องไหนเป็นแพ้ได้พี่น้อง ไปเดี๋ยวจังไดก็เขามีแห้งแล้วก็ กลางที่พักกันครับ อันนี้ไทยเบื้องเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องผม ที่นี่ก็ อุ้ย ฮ้อนเอาคือเก่าครับกางเต็นท์กางเปกันเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผมก็นอนเต็นท์นี่แหละ กางเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยไปแล้วบัดนี้สิพากัน ก่อไฟประกอบอาหารอาบน้ำอาบหนอง แต่งอยู่แต่งกินก่อนมืดเนาะครับแล้วก็ คือจ้างเดิมๆซ้ำๆแหละครับภารกิจเฮาพักผ่อนเอาแห้งมืออื่น ออกลาดตระเวนต่อครับ นี่หมองประกอบอาหารเฮาอยู่ซื่อนี่ครับหมองถุง ครับเดี๋ยวไหนก็ติดตามเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งเบื่อเด้ออย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นำแม่เด้อครับเบิ่งเรื่อยๆครับ
กดซับไปกูด้วย
ครับหลังจากกอล์ฟวันนี้เฮากางเปกางหยังเนาะโอ้ยอย่าวางสั่นจังซี่แล้วครับระวังเห็บยากเห็บหลายหลายพี่น้องเห็บ สำเม็ดงาล่ะคือลูกแมงมุมนี่นะเห็บทรายนะครับเพิ่นเอิ้นทั้ง ถือหางมันนี่บ่ต้องเว้าถึงนี่ครับกำลัง ก่อไฟหุงข้าวครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันสร้างหุงข้าวเฮา สร้างช็อก
คนหุ้มข่าว
ครับ หุงข้าวแล้วประกอบอาหารกินข้าวแลงนำกันครับ บรรยากาศ ครับเฮาอาบน้ำอาบหนองกันเบิดแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งมื้อนี้ส่วนมากสิใส่แต่เสื้อแขนยาวกันครับอากาศเย็น ครับพี่น้อง อาบน้ำแล้วเย็น จ่อยๆยามยามมื้อแลงยามหนาวอยู่นี่ครับ พากันอยู่เต็นท์บางๆ นี่ทำเมนูอะไรครับ
แกงลังไข่ ลังไข่ไก่ใช่ปะ ใช่เพื่อน
ครัวเฮา
มากินด้วยกันครับทุกคน คนมากินด้วยกันครับ มันมันไม่ไม่ดับ
เมนูเฮามื้อนี้ลังไข่ บุยลังไข่เขาเรียกอะไรพี่
ลังไข่ปะ ไข่อีกได้เลยนะ ขอเคี่ยวนานๆหน่อย หัวไอ้ป่ะเออน่าใช่ เมื่อตอนวันเสาร์เอง
เป็นไงครับ
กลิ่นแม่งโคตรดีอ่ะ
นี่ครับบรรยากาศเขา
ไม่หยิบ เอเอเสื้อพี่หน่อย
หลังจากที่เฮ็ดกับข้าวแล้วครับ
อากาศตบยุง
<laughs> ครับ ทีมงานเขา
มาครับพี่น้อง
เอ
เอาข้าวมา
อเห็นพี่น้องมากินข้าวได้ไหม
หาข้าวหาปลามาน้ำกัน
เอาฟิล์มมันกันนะ เขาทาบ่
จวดบ่
อันนี้ต้มแซ่บต้มแซ่บปากน้ำงัว
เห็นบ้องข้าวเหนียวของ
<laughs> โอ้ยเนาะ
งานใส่ห้า
นี่แน่
เมื่อไหร่จะได้สัก หมื่นไลค์ทิ้งเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
พี่ก็ขอดิ
เฮ้ยไม่เหนียวไม่เหนียว
กดกด subscribe ให้หน่อย นะ
ขอสักหมื่นไลค์ดิหาค่าเสบียงขึ้นป่าหน่อยดิ
สับตะไคร้สับใบมะกรูดนะ
เรา
ขอค่าโฆษณาหน่อย
ไปไหน
อย่าลืมสับนะครับ
ครับก็ฮอด เวลาเขาสิเข้านอนแล้วนะครับบัดนี้กันนี่แหละ กินข้าวกินน้ำนั่งเว้านัวหัวม่วนกันครับแล้วก็เข้า เปนอนครับ ครับ เราเข้าเปนอนครับ นะครับจังไหนมื้อนี้ก็ ฝันดีนะครับ
มีน้ำตาลแล้วมันอ่ะ
ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องที่นี่ วายตื่นขึ้นมาอากาศเย็นครับพี่น้องเมื่อคืนนะ นั่นแหละพวกไอ้ก็กำลังเตรียมเฮ็ด กับข้าวกับน้ำครับ เดี๋ยวหาล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวกินน้ำ
โอ้ยเรื่องไหนไม่หยุดเลยนะ
โอวัลตอโอวัลตินกาแฟกาแฟ <laughs> สิเว้าให้มันเป็นคำ สอยคำต่อเฮ็ดหยังก็บ่รู้เนาะ <laughs> กินกาแฟกินโอวัลตินแล้ว ออกเดินทางเฮ็ดภารกิจต่อครับ ออกลาดตระเวนต่อเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ คุณประเสริฐเมนูอะไรครับวันนี้
ข้าวหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
กรอบ
นะครับหมูกรอบมากคุณดิมาธรรมดาดิ
อ่า
<laughs> ครับบรรยากาศก็เก็บ เขาเก็บของเรียบร้อยแล้วครับเตรียมภารกิจออกเดินทางต่อครับ ครับเก็บเรียบร้อยแล้วไปทางไหนออกเดินทางนำกันครับเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องบรรยากาศกะเดินทางต่อครับมื้อนี้ ภารกิจเฮา ออกลาดตระเวน ต่อครับ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ ดันนี่คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวพาชมวิวธรรมชาติชม ชีวภาพของป่านะครับความอุดมสมบูรณ์ของเทือกเขาสะบาบไปนำกันครับ นี่ครับความสูงที่เขาโดนมาครับพี่น้องเบิ่งวิวเลย ความสิเห็นวิวกันหรือยังครับ นี่ครับ ไปเราไปเบิ่งวิวนำกันพี่น้องไป นี่ครับความสูงเนาะ นี่ครับพร้อมหรือยัง นี่ครับวิว โอ้ยแต่นาย สูงครับ พี่บุ้มครับมีข้อมูลระดับน้ำสูงจากน้ำทะเลไหมพี่ อันนี้ยังไม่ทันได้สูงครับนะครับเขาในนี่ก็หมายถึงว่า
ไหล
ร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบเมตรครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยว
สี่ร้อยแปด
ยังมีลูกสูงกว่านี้นะครับลูกสูงกว่านี้ของเทือกเขาสะบาบก็คือเพิ่นจะเอิ้นขนานนามว่าเขาเหินนะครับเนาะ
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far.
กินนมกันเด้อพี่น้อง
No, I'm the one who's giving it up.
พี่น้องออกเดินทางต่อเฮา จากชมวิว ผ่อนคลายไปแน่แล้วชมธรรมชาติพี่น้อง ออกเดินทางกันต่อครับไป <laughs>
ไปกันต่อครับ พ่อแม่พี่น้อง
ดันเนื้อครับมัน
อยากให้ทุกคนได้มาลองเบิ่งบรรยากาศ
เป็นไง <laughs> ไปครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ครับบ่แม่นมาสำบายเด้อครับ ใจบ่รักอยู่บ่ได้ครับแบบนี้ครับ ครับถ่ายทอดความ เป็นชีวิตการดำรงชีวิตอยู่ป่าให้เบิ่งครับ
In the air tonight. Feel it if the time is right.
ครับพี่น้องผมหลังจากที่ เขาดันขึ้นแล้ววันนี้เขาก็ลงเนาะบัดนี้โดนลงครับพี่น้องนี่แหละลาดตระเวน ขึ้นขึ้นแล้วก็ลง ครับอันนี้แนวชันพี่น้อง โอ้ยเอาหยาบไปไล่ๆออกมาห้อยๆให้ เบิ่งนำกันเรื่อยๆนะครับ ครับพี่น้องบุกเซิงบุกหยังมา พักก่อนครับ สองมือเป็นมิตรแบบ บุกๆเลยครับ ครับเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับบรรยากาศ ครับตอนนี้เขากำลังติดเซิงอยู่ครับพี่น้องเซิงไหวเซิงเถาวัลย์เนี่ยครับค่อยๆด้นค่อยๆไปฟันไป เฉาะพอได้ยางเลยครับพูนคนเถอะข้างใน มึงเนี่ยเหรอครับ ที่สุดเลยมั้ย บรรยากาศครับ
ตาลอยแล้วครับพี่น้อง
<laughs> ตาลอย
อ๋อ ยังของขาด
<laughs> ครับบรรยากาศน้องกันครับ ติดเสื้องครับ ใช้บ่ได้เลย ครับผักหยกไก่ข้าวครับ นี่ยางมาเป็นชั่วโมง เฮ้ย มาเนี่ย ตอนนี้แห้งแล้วยังไงออกเดินทางต่อครับพี่น้องไปทำกันยาวๆครับคลิปนี้ <laughs> ไม่มาสั้นๆหรอก เดินระยะทางระยะทางมันไกลนะครับ รอบนี้ ตอนนี้เขาอยู่ใส่แล้ว <laughs> ได้ยินเสียงน้ำตกทางพุ่นครับ น้ำตก ถ้าลงกาวาสิลง ที่ทำการได้เนาะครับของอุทยานเลย มานี่บ่โดยบ่ได้ใส่รถมารับครับ มันเลยกันส่งไกลเลยครับมันนี่ไป
ไป
ครับเขาไปหอดจุดมุ่งหมายของเขาแล้วเนาะครับตอนนี้ก็สิ ใกล้หอดที่ทำการหรือสำนักงานเขาแล้วเนาะครับเนาะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกกิ่วครับ นี่แหละตอนนี้ก็ถ้านั่งพักแค่เขาครับเขามีแห้งจักหน่อยก่อน ล่าครับไฟนี่ มาทำกันเรื่อยๆครับ ครับก็มีแห้งไงแล้วก็ ต่อเลยครับ ให้ไว้เลยเขากับมาทะลุเนี่ยครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกกิ่วนะครับเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับไปเรื่อยๆครับฮอดแล้วครับ แต่บ่กี่อึดใจครับไป ครับภารกิจเขาก็สำเร็จแล้วครับ กับหนึ่งคืนสองวัน โหดมันฮะครับ สุดยอด
หามา ข้ามาน
<laughs> เมื่อใครเรียวไปนี่จังไดก็ขอบคุณหลายๆติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดซับไปกูด้วย
ไว้ให้น้ำเลยนะ ไว้ให้น้ำเลยนะครับจังไดฝากไว้นะครับช่องน้อยๆสองคนประจำให้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ